สวัสดีค่ะ น้องซันธอร์ออโต้นะคะ วันนี้ค่ะ น้องซันจะพามาชมรถ Toyota Camry 2.5 Hybrid ค่ะ ได้เป็นตัว premium นะคะ คันสีขาวคันนี้เลย เห็นจากการมองไกลๆไหมคะ เห็นด้านข้างก็คือสวยแล้ว สภาพใหม่นางฟ้ารับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นรุ่นปี 2019 ค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 190,000 กว่าโล ราคาของเขานะคะก็ไม่แรงด้วย ตัวรถค่ะจะได้เป็นสีขาวตัดกับบนหลังคาสลูปที่เป็นสีดำนะคะ ดีไซน์สวยเรียบหรูน่าใช้งานมากๆ ได้เป็นไฟหน้าค่ะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้านะคะจะได้เป็นเส้นโครเมียมค่ะ แล้วก็จะตัดกับโลโก้ของเขาที่เป็นตัวสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะคะ ได้เป็นไฟ daytime ไฟส่องสว่างที่เป็นสีฟ้า ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานเลยค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกนะคะแท้เดิมโรงงานทุกบานเลย และตัวคิ้วรถของเขานะคะ จะได้เป็นเส้นโครเมียมค่ะ ดีไซน์สวยหรูน่าใช้งานมากๆ ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำค่ะ คอนโซลของเขานะคะจะได้เป็นลายไม้สีเทา ที่ตัดกับคอนโซลสีดำค่ะ เรียบหรูน่าใช้งานนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มี cruise control ได้เป็นปุ่ม Engine Start หน้าจอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ สลูปด้านบนนะคะจะได้เป็น 2 ชั้นค่ะ ด้านหลังนะคะ มีที่พักแขน มีที่วางแก้วน้ำให้ สามารถปรับระดับเบาะต่างๆนะคะ ที่ตัวพักแขนได้เลย สะดวกสบายน่าใช้งานมากๆ พื้นที่กว้างนะคะ มีแอร์ช่องหลังให้ ส่วนตัวด้านท้ายค่ะ จะได้เป็นไฟท้าย LED มีไฟทับทิมให้หนึ่งคู่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุดเลย ติดตั้งกล้องถอยให้แล้ว สวยๆ น่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ราคาค่าตัวของน้องค่ะ อยู่เพียงแค่ 899,000 บาทค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ สามารถติดต่อน้องซันได้ที่เบอร์โทร 0902639743 ค่ะ รถของเรานะคะ รับประกันโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนักแน่นอน บริษัทของเราค่ะ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรี เส้นสุวินทวงศ์นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลย ถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถแวะเข้ามาชมตัวรถกันได้ค่ะ หรือว่าแวะเข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ทางเรายินดีให้บริการมากๆ หรือว่าลูกค้าจะนัดกับน้องซันเพื่อจะเข้ามาชมตัวรถได้ค่ะ หรือว่าจะแอดมาที่ LINE ID นะคะ YA-346 ค่ะ เซลล์น้องซันนั่นเอง วันนี้นะคะน้องซันขอจบเท่านี้ ถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามาน้องซันจะเข้ามาแนะนำไปรีวิวให้ลูกค้าได้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ